นี่เป็นส่วนแบ่งจากนกกรงหัวจุก ส่วนแบ่งจากกระรอก ส่วนแบ่งจาก นกต่างๆที่มากินนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหินจากบันนังสตา <coughs> ลุงซื้อหน่อกล้วยมาตั้งแต่ประมาณเกือบสิบปีแล้วมั้ง นะฮะ ก็มาปลูกไว้ที่สวน ปีนี้เป็นปีที่ ได้ได้กินได้กินกล้วยเยอะพอสมควร ก็คือกล้วยหิน <coughs> เมื่อวานนี้ที่เอามา จริงๆมันสุกคาต้นนะครับตัวนี้ สุกคาต้นเลย แล้วก็ลุงก็ตัดมาวางไว้นะ แต่ก็ยังไม่ได้เคลียร์ เพราะว่าอ่ามันจะมีเศษที่กระรอกกินแล้วก็นกกินแล้วค้างไว้ ก็ต้องตัดออกนะครับ อย่างข้างล่างเนี่ยนะ อันนี้เป็นการโดนขโมยกินเมื่อคืน หรือเมื่อวาน หรือเมื่อตอนกลางวัน สองวันที่ผ่านมานะครับ อันนี้จะเป็นร่องรอยของการมา ของเขา อพอลุงเอากล้วยมาวางไว้ กล้วยหินมาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะมีนกกรงหัวจุกบินมาเกาะตามต้นไม้เนี่ย เนี่ยต้นไม้ตัวนั้น แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้นะครับ มาเกาะแล้วก็ร้องจิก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  แล้วก็เหมือนว่าเออ อยากจะกินอยากจะกินอะไรเงี้ยนะ ลุงก็ไม่ได้เก็บนะครับ ก็วางไว้ตรงนี้แหละ แต่ว่า <coughs> ปรากฏว่า หลายวัน เข้าสองสามวันก็ลุงก็ไม่ได้เก็บจนสุกจนสุกเยอะแล้วนะ ตอนแรกมันก็ยังไม่ได้สุกเยอะนะ มันสุกแค่สองหวีด้านบน แต่พอมันเริ่มสุกสุกสุกมา เหมือนมันมีกลิ่นไหมครับ เหมือนมันมีกลิ่นหอมออกไปโชยออกไปล่อสัตว์ ล่อนกล่อกระรอกมา กระรอกมาถึงตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อวานนะกระรอกมาถึงต้นนี้เลย <coughs> ก็มาแล้วก็มาแทะกินในส่วนหนึ่ง วันนี้ลุงก็เลยว่าเออถ้าเราไม่เก็บวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะไม่เหลือให้เราก็ได้ เพราะว่ามันเริ่มรู้แล้วนะว่ามันอยู่ตรงนี้ ลุงก็จะเอาไปแล้วก็ไปหั่นปอกเปลือกแล้วก็หั่นแล้วก็เข้าเครื่องอบแห้งไว้ อ่ากินหลายๆวันนะครับ ก็คือเอาไว้ถนอมอาหารไว้ เนื้อเนื้อเนื้อของกล้วยหินจะอร่อยมากนุ่มนะครับ นุ่มๆเวลาตากแล้วมันจะนุ่มๆดุบดับดุบดับไม่เหมือนกล้วยกล้วยน้ำว้า ถ้ากล้วยน้ำว้าเนี่ยพอเราตากปุ๊บมันจะจะแข็งๆนะครับ อร่อยนะครับ ตัวนี้อร่อยมาก แล้วก็มันก็เป็นอาหารที่ เอาไว้กินกับ น้ำร้อนตอนเช้าไว้กินกับน้ำชาตอนเช้านะครับ ก็อร่อย คือถ้าถ้าไม่ต้องเติมน้ำตาลใน ถ้าไม่ต้องเติมความหวานในกาแฟหรือน้ำร้อนตอนเช้าๆเลย เพราะว่าพวกนี้เราหยิบขึ้นมาชิ้นเล็กๆแล้วก็เคี้ยวกิน มันก็เพิ่มความหวานให้เราได้แล้วนะ อร่อยมากนะครับกล้วยตัวนี้ แต่ว่านานๆที ก็คงอนาคตต่อไปนี่ก็คงจะทยอยออกเป็น เป็นเครือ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 เพราะว่าตอนนี้มันก็ ลุงก็ตัดปลีออกไปแล้วประมาณสี่เครือ ก็คงจะได้กินทยอยกินเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าล็อตแรกที่เคยตากไว้ก็หมดพอดีก็จังหวะเดียวกัน